ครับพอแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้ หางบักใหญ่เลยครับ ใกล้ๆถนนครับผม โอ้ ย่างเข้ามาก็ พอเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดครับ
ขึ้นหนาเลยวะ
ครับ พรานนบลุยอีกแล้วครับผมหางแรก โอ้คุณครับอยู่ใน แต่ก็ยังดีครับมื้อนี้หางแรกบ่ได้ปีนกอไผ่ครับ ครับมาแล้วครับโอ้ แตกครับเบียดขัวครับมันเบียดขัว โอ้ พรานนบน้ำแตกครับ โอ้ บักไงครับโอ้ โอ้ครับพี่น้องโอ้ครับ
บังเหมือนเลย โอ้ย
ไงครับโอ้เสียดายได้น้ำแตกน้อยนึงครับโอ้
น้ำย้อยน้ำย้อย
ครับ เขามาหมายไหมครับหมายที่สอง หมายแรกบ่หมานครับได้ห้างเดียว เดี๋ยวมารอเบิ้งหมายครับไม่ครับผม พูดแล้วครับหมายเฮา เดี๋ยวสิลุยเขาในป่าพูดแล้วครับ ครับพันนบพอแล้วครับผม คุณครับ
โอ้ นี่แข็งในใจแต่น้องงามไหม
เห็นมาแล้วครับ โอ้ดำคือมือมันอยู่ไกลพุ่น ครับ เห็นบ่ครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดครับผม
เจ้าหูไว้แห่งยาลันดูหลาย
ก็ไผ่แหงครับพี่น้อง มาแล้วครับ โอ้ผมก็ติดน้ำเพราะผมมันเนี่ย สวยๆครับโอ้
ฝังทางลงบัดเนี่ยบ่เห็นบ่ได้ทางขึ้น
เสร็จละอยู่ใส่เนาะพานนบ หาพานนบไม่เห็นครับ โอ้พุ่น โอ้
ตาย
เอาครับลงมาลงมาครับ
ทางลงครับบัดเนี่ย
นี่ครับ โอ้ สวยๆครับห้างนี่ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
ใหญ่ เก็บที่สวยครับมันแตกหน่อยหนึง เอาทั้งนี้ก็ได้
มาอีกแล้วครับแต้มที่สองของมื้อนี้ครับ อู้ คือเก่าครับสวดจุ่มกุ้มคือเก่าครับผม
เดียดคือเก่าครับ
<laughs> เตียดคือเก่าครับ <laughs> เอาครับเดี๋ยวลุยต่อครับผม
น้ำครับน้ำ เป้าหมายเขาครับ อุ้ยกำลังเหลียงอุ้ยหุยเลย นี่ครับแต่ว่าคนขึ้นอยู่บางนี้ครับ นี่ครับ ห้าง ข้างเต็มเต็มเพิ่นครับ พานเพิ่นสีฮอดแล้วครับพานเพิ่นสีฮอดแล้ว ติดอยู่ตะน้ำครับ คันน้ำบ่มีปันนี้ได้กลับบ้านแล้วแล้วว่ะ โอ้ยเหลียงอุ้ยหุย มิ้มขมิ้นครับ งาแห่งสีเหนียวครับที่ตัดยากอยู่ครับขันงาเป็นนี่ตัดง่าย ขอตัวไปหับก่อนครับบาดเนี่ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยแขนจอก็ โอ้มือ น้ำหวาน นี่ครับมิมโตผู้โตใหญ่ๆครับที่ไตอยู่เนี่ย ตัวผู้หรือตัวเมียปะ
ตัวผู้ครับ
เออ
ผู้มันจะเป็นตัวใหญ่ๆ
เออ
สนอกว่า เป็นบา ครับเขย่าเลย
สั่นแล้วนะ
ว้าย
เต็มดีด้วย <laughs> มา อ้วนตุ๊ปู คันเป็นคนก็สมบูรณ์แหละครับ คันอ้วนปานนี้ก็โอ้ยเบาหวานครับ <laughs> มีโอกาสได้กินยาครับคันอ้วนสมบูรณ์ปานนี้ครับคนเป็นคน มาแล้วครับ
ครับแต้มที่สามครับ อ๋อ พี่น้องเอ้ย
นี่เหลี่ยมๆนี่เงื้อครับคนเขาเอิ้นยางไตครับ <laughs> มันก็เรือหาปลาไหลมาบ่เฮี้ยงหรอก
จุ่มกุ้มครับจุ่มกุ้ม สวดจุ่มกุ้มคือเอาครับพังนี่ โอ้งามกระดอ อ๋อครับครับครับมาหมานหมานครับหมานหมานมือนี้หมาน
ครับ
พระนบสี่เป่าอีกแล้วครับ โอ้สี่ใหญ่เลยสี่ใหญ่เลย ครับเห็นปะครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับไม้นี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับ
คุณอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ย
นี่หันกลับมา หันกลับมาหางหนึ่งอยู่ก่อนนี่ครับ
ขอตัวเอากัน
ครับ เดี๋ยวลุยกันครับผม ครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ คันนบน้ำแตกครับ สวยๆครับโอ้เหลืองอลาม เ
มันน่าบ่มึงแทงบ่เข้า
บิ่งอาการครับ
มันแทงบ่เข้าครับ
แทงบ่เขา เหนียวครับเหนียว ครับ
เอาทั้งนี้ซะ
เอาทางนี้ครับเอาทางนี้มันสวยครับเอาโอเคเอาบนอีกทางหนึ่งนะโอ้ยโชว์ พานนบน้ำแตกครับผม
เล่นผมแล้ว แหมมันนี่พี่น้องเอ้ย ตกลงสิมาเอามิ้มเลยมาใส่เบ็ดปลาไหลบุ ลุยน้ำกันครับ แม่ มาใส่เบ็ดแล้ววะ
สูงว่ะ
จักสิมาสาสังเลยมาเอามิ้มเลยครับ <laughs> มือเศร้า มือว่านนี่ก็มาเอานี่แหละครับมาเอาปลาไหลอยู่นี่แหละครับอยู่ป่านี่แหละครับ พอดีมา ใส่เบ็ด เห็นป้าไผ่ละมนครับพ่อครับ
ครับ มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้ เหลืองอลามเลยครับ สวยๆครับ ครับมาอีกแต้มหนึ่งครับ ไซส์มินิ น้ำก็พอมีครับแต่เกือบห้าง น่าจะเบาๆ <laughs> โอ้
ค้อนนะครับ
เสียดายเด้อุ้มครับ แต่มันสีห้างแล้วครับมันถอดน้ำแล้ว
เต็มอยู่ คันแบบนี้บ่เอาเลยครับ บ่ขึ้นครับ
บ่ปีนแม่นบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้นึกว่ามากบ่แม่นดิครับ
โอ้ยเอาล่ะ ไล่กันไปเบิ่งนี่แหละครับ
ปีนบ่ไหวครับบ่ขอปีนครับผม ครับ พออีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ โล่งๆครับ ครับพี่น้อง ครับนี่แหละครับหมายที่3ของเขาเมื่อนี้ครับ เสียงพานนบเอินแล้วครับทั้งคุณครับ ไปเบิ่งครับผม ท่านว่าพอแล้วว่าสั่น โอ้โห
นี่คือตอนนี้ห้างสองห้างสามเดี๋ยว
ใส่ครับใส่ โอ้
พอจะสูงครับ
นี่ครับ น้ำคือมือมยุ่นครับ นี่
ไม่ถือคนอย่าสูบอยู่ไกล
เอาครับเอาครับ ลุยครับผมลุยครับ นี่นะครับ หมายที่3ของเฮา มื้อนี้ กอไผ่ก็คือเก่าครับ เข้ามากอแรกก็ พอแล้วครับ
เจอซะแล้ว
เจอซะแล้ว
เดี๋ยวมีคนเข้ามาอยู่เลย เห็นไหม ไม่ตัด
ไปครับรุ่นเบิ่งว่าหมายนี้เฮาสิได้จากห้าง หมายโหดๆ ครับ กำลังนั่งเศร้าเมื่อยครับ เอ็นหลังลงนอนครับปุ่นครับ อยู่ถึงหัวเลย อยู่สูงครับ เสียวจังใดบัดห้านี่ เอาครับเดี๋ยวหาวิธีขึ้นเอากันครับ ไปยอดเลย ครับ
11 ห้างครับ
11 แท่งครับผลงานมื้อนี้ของพรานพอกะเทินครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้พอได้ปนอีกแล้วเฮ้ยโอ้บ่แม่นปนครับผม
ผู้ใดปนพาปนมีหมู
ครับครับหมานอยู่ครับมื้อนี้ ครับมาคลิปนี้ยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำได้เลยครับผม
เอา รอบเศร้าปลาไหลครับรอบใบมิม
<laughs> ลงน้ำแล้วเขาปลาครับ ก็ขอสวัสดีไปสำเนียงครับคลิปนี้สวัสดีครับ